ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถ เพื่อจะไปที่เขาเรียกว่าต้นตำรับต้นตำนานอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือวัดบ้านโคกแก้วนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าบักกะเนียว วัดเขียวหักนะครับ ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งที่หลวงปู่สวงเนี่ยท่านเคยมาอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้อยู่นานมาก วัดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนที่หลวงปู่สวงเนี่ยท่านเนี่ยได้ประทับรอยเท้าไว้นะครับที่วัดและมีความสำคัญอีกอย่างคือ บริเวณวัดเนี่ยก็เป็นมีร่องรอยอโรคยาเก่านะครับ อันนี้ก็คือจากการบอกเล่า แต่มีจุดหนึ่งที่หลวงปู่มาอยู่ เป็นประจำก็จะเป็นดงตาลนะครับ เดี๋ยวยังไงอาจจะพาเข้าไปชมนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ เที่ยวได้ไปหรือยัง นะครับ นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่ง นะครับ ที่หลวงปู่สวง ท่านเคยมาอยู่นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า วัดโคกแก้ว หรือบักกะเนียวนะครับ เป็นจุด ต้น ต้นเรื่องนะครับ ถ้าเขาทำเป็นสตอรี่กัน หรือว่ามีเรื่องเล่าก็คือที่นี่จะเป็นจุดที่หลวงปู่เนี่ย ได้เหยียบรอยเท้าไว้สมัยที่เขาทำห้องน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ตอนนี้ให้ดูกระท่อมนะครับ นี่เขาจะเป็นจุดกระท่อมนะครับ ที่หลายๆท่านเนี่ยมาสักการะหลวงปู่สวงนะครับ นี่ก็เป็นวัดที่ท่านแวะเข้ามาชั่วคราวนะครับ ไม่ได้มาประจำนะครับ แต่ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็น ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตอนที่ ผมมาสมัยก่อนนะครับ ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วก็เนี่ยครับ ก็จะมี ภาพหลวงปู่นะครับ นี่หลวงปู่องค์ที่ ได้มาถวายกันนะครับ ในสมัยนั้นที่ว่าได้ตามรอยหลวงปู่สวงนะครับ มากี่ครั้งก็ยังขนลุกนะครับ ตาที่เมตตานะครับของหลวงปู่นี่ครับนั่ง เมื่อก่อนจะเป็นกระท่อมเล็กๆครับ แต่ว่าเมื่อก่อนนี้คนจะมาเยอะอยู่นะครับ วัดนี้ แต่ต่อมาก็ได้เปลี่ยน การปกครองนะครับ ก็เลยทำให้การท่องเที่ยวเนี่ย ซบเซานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาที่รวบรวมคล้ายๆพิพิธภัณฑ์นะครับเมื่อก่อน แต่ต่อมาก็ได้ถูกรื้อไปนะครับ ส่วนที่ฝาที่เห็นนี้ไม่ใช่ลายมือหลวงปู่นะครับ แต่ว่ามีลูกศิษย์ลูกหาที่มาเขียน ลายมือเลียนแบบหลวงปู่สวงนะครับ ถ้าเราเห็นถ้าสังเกตไปที่ฝานะครับ ก็ที่นี่เนี่ยถามว่าเก่าแก่ไหมมีมีหลายอย่างที่เขาค้นพบที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องหรือว่าเป็นหม้อไหโบราณนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูที่รอยเท้าต่อเลยนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ จุด ที่ว่าหลวงปู่สวงเนี่ยท่านได้มาเหยียบ รอยเท้าไว้นะครับ ก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ นี่คือรอยเท้าของหลวงปู่สวงนะครับ นี่ครับ นี่คือรอยเท้าของท่านเลย มาแล้วก็ถือโอกาสกราบสักการะก่อนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลเพราะว่า ตอนนี้ช่องเที่ยวได้ไปได้ยังก็จะเปิดเส้นทางบุญที่หลวงปู่อยู่แต่ละที่นะครับ และอาจจะได้ร่วมกันบูรณะหรือดูแลตามกำลังนะครับเพราะว่าเราก็ไม่มีในส่วนของปัจจัยอะไรมากมายเพราะอันนี้คือต้องการเผยแผ่สิ่งที่หลวงปู่สวงท่านอ อยู่ท่าน บำพำนักนะครับผมก็เลยอยากที่จะ ให้ทุกท่านได้เห็นนี่ครับรอยเท้าหลวงปู่สวยมากนะครับ นี่คือบักกะเหนียวนะครับ ตำนานรอยเท้า ตอนนั้นนะครับที่ได้มาเก็บประวัติแรกๆเลยช่วงที่ ก่อนที่หลวงปู่ ท่านมาเหยียบเนี่ยก็คือชาวบ้านท่านผู้ใหญ่เนี่ยบอกว่าเขากำลังทำห้องน้ำเขาเทพื้นเนี่ยแต่หลวงปู่เนี่ยก็มายืนยืนเหยียบยืนประทับเท้าไว้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาไปกราบพระพุทธรูปสำคัญของที่นี่นะครับเพราะเรามาแล้วมาทำบุญก็ต้อง ไปมาลาไหว้นะครับก็ต้องไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ที่เกิดขึ้นอยู่ที่นี่นะครับ วัด บ้านโคกแก้วนะครับบักกะเนียวแต่ผมจะพาไปดูบริเวณที่เป็นอโรคยาเก่านะครับ สมัยก่อนนี่จะเห็นร่องรอยชัดแต่ตอนนี้ก็ บูรณะใหม่ อาจจะไม่เห็นแนวหินนะครับแต่ก็ต่อเนื่องไปเกือบทั้งหมู่บ้านนะครับตรงนี้ ตั้งแต่สมัยขอมโบราณก็หลายท่านก็ ที่เป็นคนคนแก่เขาบอกว่าตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของเส้นทาง จุดพักนะครับเพื่อรักษาโรค หรือพักผ่อนก่อนที่จะเดินทางต่อไปทางด้านสุรินทร์นะครับ เนี่ยครับนี่คืออโรคยาเก่านะครับตอนนี้ดินก็มาถมหมดแล้วผมมาตั้งแต่ต้นไม้เล็กๆครับตอนนี้ต้นไม้โตหมดแล้วสมัยนั้นนี่ก็จะเห็นสัน สันได้ชัดเลยนะครับสภาพ เนี่ยครับจุดตรงนี้ เมื่อก่อนเนี่ยตอนมาเนี่ยจะเจอหินศิลาแลงเยอะนะครับ สมัยนั้น เนี่ยครับ ปัจจุบันก็เป็นเขตอภัยทานนะครับ ก็ส่วนมากคนจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ นอกจากจะเป็นคนที่เดินตามทางหลวงปู่สวงจริงๆ ก็จะทราบว่าที่นี่เนี่ยมีรอยเท้าของท่าน แต่อีกจุดหนึ่งนะครับ ผมอยากที่จะพาไปมากก็คือ จุดที่หลวงปู่สวงเนี่ย เอาลูกตาล มาเรียงไว้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยแปดลูกนะครับ แล้วก็โยนให้ลูกศิษย์นะครับ ตรงนี้คนที่ได้ไปก็อาจจะมีคุณพ่อหลายท่านนะครับ ที่เคยเดินตาม อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่พวกผมเนี่ย เคยได้มาเก็บ วันนี้ก็ถือว่า <coughs> มาเยี่ยมนะครับ มาเยี่ยมมาตามเรื่องราวอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ในส่วนของบักกะเนียวนะครับ ก็มาพร้อมฝนตกครับเมื่อกี้อากาศ ตกนะครับนี่เห็นไหม มีของตกเต็มเลยเนี่ยครับหลวงปู่สวงวัดบ้านขยูง ตอนตามรอยตำนานรอยเท้า บักกะเนียวนะครับรอยเท้าบักกะเนียวหรือวัดบ้านโคกแก้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ ไปดูกันต่อที่กระท่อมนะครับ นี่ก็เป็นร่องรอยในส่วนของหิน ที่เขาใช้ในการทำ อาอโรคยานะครับ ก็ มีการตั้งศาลไว้นะครับตรงนี้ ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ อตอนนั้นเนี่ย อาจจะเป็นตัวบรรจุฐานพระผงนะครับ ตรงนี้ที่ว่าสมเด็จบักกะเนียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้ากราบขอพรเป็นสิริมงคลก่อนนะครับ ครับก็ตอนนี้เราก็จะไปต่อนะครับก็จะเป็นในส่วนของ กระท่อมอีกหลังหนึ่งนะครับ ตรงนี้ อดีตผู้ใหญ่บ้านกับกำนันนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเคยพาพวกผมมานะครับ เป็นกระท่อม แต่ปัจจุบันก็กลายเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับกำลังหา อยู่นะครับ น่าจะเขากั้นรั้วหมดเลยนะครับ เป็นพื้นที่ส่วนตัวนู่นครับ อยู่ฝั่งด้านนู้นจะมีต้นตาลอยู่นะครับ เดี๋ยว จะลองขออนุญาตเขาว่าเข้าไปได้ไหมนะครับ เพราะตรงนั้นจะเป็นกระท่อมที่หลวงปู่เนี่ยหว่านข้าวแห้งนะครับ หว่านข้าวแห้งแล้วก็โปรยในส่วนของขนมนมเนยนะครับ ไม่ทราบว่ามองเห็นกันไหมนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นกระท่อมเก่านะครับ ก็เพิ่งขับรถมา นิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลองเดินเข้าขออนุญาตเจ้าของเขาก่อนนะครับไม่รู้ว่าเขาให้เข้าไหมเอ่ย นะครับเดี๋ยววัดดวงกันถ้าโชคดีบุญบารมีหลวงปู่ก็อาจจะได้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวยังไงอาจจะถ่าย วิดีโอให้ดูนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับดีครับ ต้องจอดรถไว้ด้านนอกนะครับแล้วก็ต้องเดินเข้ามานะครับ ก็น้อยคนนะครับตรงนี้ก็จะ ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องกระท่อม ตรงนี้นะครับ พอประมาณสิบกว่าปีแล้วครับที่ผมเคยเดินตามสมัยนั้นก็จะมีทีมงานอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านนะครับที่เก็บเรื่องราว วันนี้ก็เลยว่าถือโอกาสนะครับ มาแชร์หลายๆจุด ก็จะเล่าให้ฟังว่าที่นี่มีอะไรบ้างนั่นแหละครับว่ากระท่อม จะมีกระท่อมที่หลวงปู่อยู่นะครับตรงนี้สองจุด แต่อีกจุดหนึ่งรู้สึกว่าที่เป็นต้นตาลที่ท่านเคยอยู่เป็นประจำเนี่ยรู้สึกเขารื้อไปแล้วนะครับ แต่เขายังเหลือที่เป็นกระท่อมที่เป็นศาลปู่ตาที่หลวงปู่ มาโปรยทานที่ว่าเกริ่นไว้ตอนต้นนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะกันนะครับ เส้นทางเข้าก็จะรกหน่อยนะครับ เพราะว่า <coughs> ไม่มีคนค่อยมาดูแลนะครับเพราะแถวนี้ คนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับนอกครับนนกระท่อมจะมีสัญลักษณ์ตาลคู่อยู่นะครับตรงนั้น นั่นคือหนึ่งหลังนะครับเมื่อก่อนนี้จะมีว่าวนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะลองดูว่าเข้าทางด้านไหนได้นะครับ นี่ครับนี่คือจุดแรก นี่คือจุดที่หลวงปู่ หว่านข้าวนะครับหว่านข้าวแห้งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบัลลังก์ของโบราณนะครับ ศาลปู่ตาโบราณนะครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ สาธุนะครับ ใครได้มาติดตามก็อธิษฐานขอพรกันนะครับ นี่จะเป็นบัลลังก์โบราณที่อยู่ในโซนนี้เลยนะครับ นี่ครับ สมัยนั้นนะครับที่กำนันท่านเล่าให้ฟังนะครับ กับท่านผู้ใหญ่เนี่ยว่าหลวงปู่หว่านบริเวณนี้แหละครับรอบ รอบเลยหว่านข้าวแห้งนะครับ พอหว่านข้าวแห้งเสร็จ นะครับท่านก็โปรยทาน นี่ครับสภาพ ก็มีการบูรณะแต่เสานี้ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ จากนั้นเสร็จหลวงปู่ก็เดินไปที่ตาลคู่ตรงนู้นนะครับ ไปขึ้นว่าวนะครับเดี๋ยวเราจะแวะไปดูนะครับไม่รู้ว่าทางเดินจะลัดไปทางด้านไหนได้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ที่เราไป <coughs> จุดที่หลวงปู่ขึ้นว่าวไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้คุยกับเจ้าของนะครับ ก็เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับก็บอกเคยมีคนมาแล้วก็เอาของมาเซ่นไหว้มากมาย แล้วก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ได้ขออนุญาตแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็มีโอกาสบอกทางพี่ก็ได้เดี๋ยวยังไง ถ้า พาคณะทัวร์บุญมาอาจจะขออนุเคราะห์นะครับ เพื่อเข้าไปสักการะหลวงปู่ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็คือ ต้นเรื่องนะครับ รอยเท้าของหลวงปู่สวงนะครับที่บักเหนียวกับตำนานหวานข้าวแห้งนะครับ โปรยทาน ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด แชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เที่ยวได้ไปหรือยัง นะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบการพาเที่ยวในคลิปตัวนี้ประมาณนี้นะครับ